ฟาร์มปลูกรักเบตง เป็นหนึ่งในงานภายใต้โครงการ หนึ่ง นพค หนึ่งฟาร์ม หนึ่งโรงเรียน หนึ่งชุมชน ตามนโยบายของท่านพลเอกจีรัชญ์ บุญชยา ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ซึ่งมอบหมายให้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สอง ซึ่งนำโดยพันเอกรณชัย เวียงวงศ์ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สอง ได้ให้คำนิยามสำหรับฟาร์มปลูกรักเบตงไว้ว่า ฟาร์ม คือแหล่งเรียนรู้ที่เกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปลูกรัก คือการสร้างความรักความผูกพันที่ดีต่อกัน เบตง คือ สถานที่ที่รวมผู้มาเยือนให้จดจำเมืองเบตง ฟาร์มปลูกรักเบตงจึงหมายถึงแหล่งเรียนรู้ที่สร้างความรักความผูกพันต่อผู้มาเยือนให้จดจำเมืองเบตงนั่นเอง หน่วยจึงได้จัดทำฟาร์มต้นแบบในรูปแบบฟาร์มไม้ดอกไม้ประดับ ที่สนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในพื้นที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สอง บ้านจันทรัตน์ ตำบลยะรม อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ซึ่งสามารถกระตุ้นการท่องเที่ยว อีกทั้งเป็นการพัฒนาพื้นที่หน่วยเดิมให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยการเพิ่มเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรประยุกต์ เพิ่มแนวคิดให้กับผู้มาเยี่ยมชม สามารถนำความรู้ไปปฏิบัติได้ด้วยตนเอง ตลอดจนเป็นการประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวรู้จักกับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สอง อีกด้วย ฟาร์มปลูกรักเบตงมีพื้นที่ สองจุดห้า ไร่ เราได้จัดสรรพื้นที่โดยแบ่งเป็นสัดส่วนไว้ดังนี้ หนึ่ง การสร้างอาคารจำหน่ายสินค้าโอท็อป จุดจำหน่ายเครื่องดื่ม กาแฟสด โดยจัดทำเป็นคาเฟ่กลางต้นไม้ใหญ่ ทำให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสบรรยากาศที่ไม่เหมือนใคร เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัย มีจุดบันทึกภาพที่สวยงามและเป็นที่น่าจดจำ สอง การสร้างโคกหนองนาจำลอง เป็นแหล่งเรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการพื้นที่ซึ่งเหมาะกับพื้นที่การเกษตร ซึ่งเป็นการผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่เข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้านที่อยู่อย่างสอดคล้องกับธรรมชาติในพื้นที่นั้นๆ เป็นการที่ให้ธรรมชาติจัดการตัวมันเอง โดยมีมนุษย์เป็นส่วนส่งเสริมให้มันสำเร็จเร็วขึ้นอย่างเป็นระบบ สาม การปรับภูมิทัศน์แปลงไม้ดอกไม้ประดับ เพิ่มจุดเยี่ยมชมความสวยงามของพันธุ์ไม้นานาชนิดตามฤดูกาล เช่น ต้นทองอุไร ต้นช่อม่วง ต้นกล้วยไม้ดิน ต้นกุหลาบ ต้นทองนพคุณ ต้นหลิวไต้หวัน ต้นรักแรกพบ ต้นต้อยติ่งฝรั่ง เป็นต้น นักท่องเที่ยวสามารถเก็บภาพบรรยากาศในมุมต่างๆภายในฟาร์มได้ สำหรับประโยชน์ที่ได้รับจากการทำฟาร์มปลูกรักเบตงขึ้นมานั้น ทำให้หน่วยมีภูมิทัศน์ที่สวยงาม กำลังพลได้ใช้ประโยชน์หลากหลาย รวมถึงการเสริมสร้างรายได้ และทักษะอาชีพเพิ่มมากขึ้น ตลอดจนเกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่ศึกษาดูงานและเผยแพร่งานของหน่วยให้ประชาชนในพื้นที่ ตลอดจนผู้มาเยือนได้รู้จักเรามากยิ่งขึ้น ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมอย่างต่อเนื่อง และนี่ก็คือผลลัพธ์ทั้งหมดค่ะ